思い出せない声が胸を締め付ける。名前も知らないまま愛してしまった。壊れてしまうくらい苦しいけど願ってしまう。
พ่อมึงหมอสามไอ้เหี้ย มึงจะบ้าตาย เอ้ยไม่ใช่หมอสี่ มึงกะเอาชนะกูเลยดิขนาดเนี้ย แม่ง แจ็คพอตนั่นไงแจ็คพอตจริงด้วย สองตัวเลย มึงจะไปไหนกันหืม โหเหี้ยไม่โดนอีกว้าวไอสัตว์เครื่อง ใครปั่นเครื่องอะทีนี้มีเค โหวิ่งโคตรไว โอ้ไม่โดนอีกโนตันกูแขนสั้น โอ้ต่อยไม่โดน เออแขนสั้นแขนสั้น เดี๋ยวจุกจุกจุก ไอ้เหี้ย วิ่งไวด้วยไง เออเออพับเข้าไปเออพับอย่างนั้นแหละพับอย่างนั้นแหละ พังก่อนเลย สัตว์อย่าได้จูบ ไม่ให้เล่นกูบอกเลย อันนี้ คุย กูเห็นกูเห็น กูเห็น ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่โดนด้วย โอ้แม่งมาช่วยเพื่อนอีก จะลืม เอาดิช่วยดิ ช่วยดิช่วยดิมึงไม่รักเพื่อนหรอเอ้าไอ้เหี้ยช่วยเพื่อนมึงดิ เอองงงงงอ้าวงงงง โอ้แม่ง เอาตัวนั้นดีกว่าตัวนั้นโดนละ ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวกูไม่ให้ฮิว โอ้ไม่โดนอีก pickaxe กูแขนสั้น โอ้ pickaxe กูสั้นเกิน เออจุกจุกวนกูอยู่อย่างนั้นแหละเออมึงอะ จุกอย่างนี้แหละมึงอะไอ้เหี้ยอี อยู่เครื่องไหนกันวะ เออมาช่วยเพื่อนเออมาช่วยเพื่อนมึงนั่นแหละพี่ไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบกูเห็นกูเห็น เออปล่อยให้เพื่อน โดนอีกรอบหนึ่งอ่ะเพื่อนมึงไปละ ฮิวเหรอฮิวเหรอ ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวกูเห็น ไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิว มึงจะไปไหน เอามึงนั่นแหละไอ้เหี้ย skin สวยดี skin สวยมาก อ่ะชึบชึบฟิกเกอร์ แม่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะกูได้ยินเสียงอะไรไปว่า กูจะกด F ไอ้เหี้ยไปกด R เฉย อ่ะนั่งเลยมึง นี่ก็รีบช่วยเกินอ่ะช่วยอ่ะเออนั่นแหละ เล่นเพื่อนมึง เออนั่นแหละเออพับเข้าไปเออฟาร์มไม้เข้าไปเออไอ้เหี้ย กูไม่ให้เล่นกูไม่ให้เล่นไปไหน เออจู๊กอย่างนั้นแหละจู๊กอย่างนั้นแหละจู๊กอย่างนั้นแหละ เออยิ่งช่วยกูก็ยิ่งได้สแต็กนั่งเก้าอี้มึงเพิ่มมาเอาดิ มึงก็จะได้ไปไวๆมองเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ยืนอะไรเหี้ยอะไรมานี่ ยืนฉีดยาเหรอ วิ่งไปไหนไปช่วยเพื่อนดิกูได้ข่าวว่ารักเพื่อนไม่ใช่เหรอ ล้มไอ้เหี้ย เออ เก้าอี้ตัวไหนว่างให้มึงนั่ง เออสิทธิพิเศษมึงอยู่ตรงนี้แล้วกันไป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 นั่งตรงนี้ไปเฮ้ยอย่าดิ้นดิไอ้เหี้ยแม่ง ดิ้นแม่งอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์ ไอ้มึงอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ ใช่ป่าวะ ใช่ไม่มีรอยเท้า โอเคไม่อยู่ ช่วยเพื่อนแน่ แอบดูว่า น่าเยี่ยแม่งช่วยจริงด้วยแม่งไปไหนแล้ววะ อือหืออือหือ แสบมาก โดนไอ้เหี้ยโดนเออโดนวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งหนีวิ่งหนีให้ไววิ่งหนีให้ไวเลยมึงอ่ะ จะไปไหนวิ่งหนีให้ไวกูบอกแล้ววิ่งหนี ไม่ต้องมาแอบไม่ต้องแอบกูเห็น เออครับ ครับเออเล่นเล่นเล่นไม้อีกเออเล่นดิพับดิพับดิ พับดิเราพ่อตัดริบบิ้นเหรอ ได้ข่าวว่าชอบเล่นไม้ไปไหนไอ้เหี้ย นี่เลยให้สิทธิพิเศษมึงนั่งอยู่ข้างล่างเลย แม่ง ไปอยู่นี่แหละ ที่นั่งพิเศษสำหรับคนพิเศษเอาไหมเอาไหมเอาไหมให้เฉาะหน้าไหม อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย มันไปไหนวะ แอบดูมันแอบดูแอบ ไม่อยู่ซะด้วย ไม่อยู่ซะด้วยรอมุดท่อแน่เลย ตรงนี้รอมุดท่อหนีชัวร์กูว่านานไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วไปไหน มึงจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน นั่นไงเชี่ยรอมุดท่อจริงด้วย เออ ท้อเลยเหี้ย
There's gotta be another way out. I've been stuck in the cage with my doubt. I've tried forever getting out on my own. But every time I do this my way, I get caught in the lies of the enemy. I lay my troubles down, I'm ready for you now.